อันดับแรกอะ ต้องหาปืนให้ได้ก่อนอันดับแรกเฮ้ยนี่ไงปักธงเบอร์รี่
โอเค
ได้ปืนแล้ว
ทำไมรู้อ่ะ
ร่วง ธงเหรอ ธงเหรอ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ใช่เหรอมันใช่เหรอ
ใช่ ชุดสีคำทอง
ไอชุดเหมือนกันหรือเปล่า
โอ้อุตส่าห์จะวิ่งมาร้านทำเสร็จ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจ็บหนักเจ็บหนักจะดาวจะดาวจะตายแล้วตัวนั้นนะ
Double kill.
ตัวไหน
นี่อยู่ในบ้าน
ไม่ถึงตัวเองจะตาย
ไม่ตายอ่ะ
ที่ปืนชาร์จอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวไม่ตาย
อ้าว
จะตายอยู่แล้วเข้าดิเข้าดิเจ็บหนักแล้ว ในวอขาวนี่
อ้าวตายแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วว่าจะตาย
Triple kill.
เออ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 
สวยสวยสวย ตีนี่แหละตีกำทอง อะไรวะ ยิงกล้ามยิงปักธงตายแต่ไปตายให้ตัวนั่นวะอะไร คนเราก็ต้องผิดพลาดกันได้เป็นปกตินี่คือเกม Free Fire
ยังไม่ ไปจุก่อนจุก่อน
อยากได้เงินซื้อ item
นี่คือเกม Free Fire เราก็ต้องผิดพลาดธรรมดา
เออ ผิดพลาดบ่อยๆก็ไม่ได้นะ
บ่อยอะไรเพิ่งครั้งเดียวเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอามาโดดลงมาอีกครั้งนี้ไม่ไม่ผิดพลาดละ
โอเค
มันลงไปข้างล่างแล้วตัวหนึ่งอ่ะ
ตามดิ
ไปเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตามสิจ๊ะแต่ขอความของก่อนนะ ของไม่มีเลยเนี่ยปืนไม่มี
ไหนวะ
ปืนชาร์จไม่มีเลย มีแต่ปืนอะไรไม่รู้เนี่ย
เอาขึ้นนะ
เฮ้ย
โอ้โหอุตส่าห์จะมาลาดแม่งไม่รุมยิงเลย
Quadra kill.
รีบเก็บไว้เกิน
อ่า ถ้าจะรัดเบอร์สี่อ่ะให้มารัดเบอร์หนึ่งดีกว่า
เออ เออพูดถูกยิงไม่ทันเบอร์
จริง เบอร์สี่อ่ะไม่รู้ว่าไปเอาปืนมาจากไหนแม่งปืนโคตรแรงอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่
ถึงขั้นไม่ผูกวิจารณ์กันเลยอ่ะ
นี่ไง เรียบร้อย เจ็ดแค่
มาตึงกู
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ตึงตาย
มัน รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้เต็มเลยแต่มือ
ขอบคุณนะ
เปิดหมดแล้ว
ลงนึง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้โห
Dominating.
อย่า
ตีกำทองตีกำทองตีกำทอง
ขอของหน่อย
ไปเกาะอะไรนักหนา
เอ้ยเฮีย แม่นเกิน มันมีทั้งสองบ้านเลย
ได้แค่นั้นแหละ
ขอบคุณนะ
เอ้า
เออ
จะยิงอะไรนักหนาล่ะเออพอแล้วอีอ่ะ
ขอของหน่อย
เกินเลยมั้ง
โอ้ย
มันอยู่บ้านไม้อ่ะ
ปัญญาจะหมดแล้วเอาเลยเอาเลย
ดาวสองแล้ว
Unstoppable!
มันขึ้นไปหาแล้ว
ทางไหนบ้านแล้วขึ้นไปหาเบอร์สี่แล้ว แม่งยิงอยู่ได้ ขึ้นไปกับเบอร์สี่น่ะ
เห็นแล้ว
เอาเฮ้ยฝั่งนี้ก็มีอีกเหรอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอา
Rampage!
ดาวไหม ดาวดาวดาวใช่ปะ
Killing spree!
โอ้ย
มันเกิดออกมาแล้วมันเกิดออกมาแล้วระวัง
ไปด้วย
โอ้ยอะไรยังช่วยไม่ได้เนี่ย
อยากได้เงินซื้อ item
ใจเย็น
ไอ้วอลลูกไปแล้วเนี่ย
หนูจะลงไปตายไม่ได้
ใจเย็น
Killing spree!
ใจเย็นมันยังยิงอีกอยู่ยิงมาจากไหนวะเยอะแยะ โอ้เยอะ โอ้มันยิงมาจากไหนวะเยอะแยะวะ
นี่ตายไป
เดี๋ยว
ขอของหน่อย
อันนี้แม่
ตายยังเท้าขึ้น
ตายแล้วตายแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวชุบก่อนเดี๋ยวชุบก่อนเป็น ใจเย็น
แป๊บ
ใจเย็น
กำลังเย็นอยู่ตอนนี้เริ่มไม่เย็นแล้ว
ใจเย็นขอใจเย็นขอ
นั่น
ไม่ใจเกมแล้ว
เริ่มไม่เย็นแล้วแม่ง
น้อยใจแล้ว
ดาวดาว
เกมไม่ใช่เซฟ
มันเอ๋อมันเอ๋อ ดาวดาวดาว
ยอดสุดยอด
ศพมันหนูศพมันอยู่ไหนวะเก็บเก็บ
นี่ไงบนบ้านนี่โคตรเยอะเลย
หา เอ ซี ให้หน่อยดิ เอ ซี หมดตู้เลย
เอซีอยู่ในหลังเนี่ย
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
หลังไหน
นี่ไงจับอยู่เนี่ย
มี
หลังตัวละครเนี่ยหลังตัวละครเนี่ย
ไม่เอาแหละ
เอาไหมล่ะ
เลข เอ เค ไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะเอเคไม่เอาอ่ะ
เอ้ยมีคนโดดใหม่มีคนโดดใหม่
ตรงไหนอ่ะ
นี่ฝั่งนี้
ขอของหน่อย
ไปตรงนั้น
มองเห็นแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตาย ไอ้โดนยังไงที่มันปักธง
ใครโดนยิงจากฝั่งไหนอ่ะ
เท้าขึ้นบนหนึ่ง
โอ้ยอยู่ตัวเพื่อนสองตัวเลย
ดาวดาว
โอ้ยไม่ได้มั้ง
Killing spree.
ดาวดาวดาว
เออเนาะใครเอาที่อัพปืนไหมมีสองอัน
ไม่เอาอ่ะ
ตอนเนี้ยหนูวิ่ง
เอ้ยเอาปืนมาแลกหน่อย
ปืนอะไรอ่ะ
เอซีไง
ได้กับอะไรอ่ะ
แลกกับเอเค
เอามาเอาในศพมันก็ได้ไหมไอจะเล่นอันนี้ให้
อืม
เสียสละนะเนี่ย
ขอบคุณมากทีหลังไม่ต้อง
โอเคเอาคืนมา
ยอกยอกยอก ยังไม่ได้กระเป๋าสามเลยขึ้นมาตั้งนาน
เอ เค ปืนไม่แรงใครจะอยากเล่นนะ
นั่นแหละไม่อยากเล่น
อ้าว ไอเราก็หยิบด้วยสิ ไอเราก็หยิบด้วย
มันไม่แรง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มันไม่เหมือนตอนแรกอะตอนแรกมันแรงอยู่ เดี๋ยวนี้มัน drop แล้ว
ใช่ อยู่ไหนอะ
มีตัวมีตัวแล้ว
เอสวีดีแรงอ่ะ
เฮ้ย
โอ้อุตส่าห์จะวิ่งมาล้านค่าวิ่งค่าเกิน
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
เออว่าไม่ไม่ได้ยิงใครแล้วเล่นอย่างเดียว
Killing spree. Killing spree.
นั่น
โดดลงมาทำไม คุณรู้จักไหม
ปล่อยคิว
ว่าเราอ่ะ
มาเผื่อได้ยิง
มีลูกซองใหม่ แล้วคุณก็ตายหมดตี้ไป
ว้าว
เรียบร้อย
ว้าว ก็อยากลองเล่นเอ
ล่วง
ดับเบิลยู วาย
เล่นดิ
ได้รัดแน่ๆ
เล่นสีเล่นสีใครไม่ให้เล่นเหรอ
ถ้ายิงโดน
ของอยู่นี่
อยากเล่นแต่
เฮ้ยมีตัวมีตัว
ว่า
ดูเลยบนฟ้าน่าจะลงมา
โอ้ยแพนอย่าเปิดเพลงนี้ดิ ไม่อยากไปเลย
เพลงไหนอ่ะ
ไปดิไปดิ
มีพี่ชวนอยู่แกบอกว่าวันนี้
ไม่
จี ทู มาแล้วแกก็เอออยากไปพี่ก็อยากไปเหมือนกัน
เมื่อวานดีทูไปชัยนาท
ไม่รู้จักอ่ะ
มันมาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะพี่ไปไม่ได้พี่เอื้อมไม่ถึง
ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
พี่ก็ไปเปิดติ๊กต็อก
ไม่เอาอ่ะ
เอา
หนูว่าโอ๊ยเทียบกับระเบิดสองไอสัตว์กูคิดว่ามีอันเดียว
เท้าขึ้น
ขึ้นไป
Team Wipeout.
ตายหมดแล้ว เล่นกันไปทีสองคนนะเล่นสองคนจริง
ก็บอกแล้วว่าถ้าเจอ นั่นน่ะมันจะมีไฟในการเล่นถ้าเจอปักธงอ่ะ
Killing spree.
ไหนล่ะปักธงมันอยู่ไหนมันมันปักธงอยู่เมื่อกี้เนี่ย
ขอของหน่อย
ๆเอาหายก็บอกว่ายิงตายแล้วมันเหลือไอ้ที่มันโดดใหม่นี่แหละ
ขอของหน่อย
ตายอะไรมันยังอยู่ในนั่นอยู่
ตายแล้ว
มี อีกตัว
เอ้ยมีตัวข้างหลัง
ยังชุบกันอยู่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ยังมีวอลข้างหลัง
Killing spree.
หลุดอีกแล้ว กระชากใจ โอ้ยกูเล็งเป็นชาติแล้วเนี่ยไม่ได้สักที
เฮ้ย มี มีตัวโดดมีตัวโดด แบบนี้น่าจะชุบกันตรงนี้หรือเปล่า
เออใครล้าอ่ะเกิน
โอ้ย damage ตั้งสองร้อย
เกินลูกพี่เกิน
ดาวยังบนบ้านแนวอ่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
ตายตัวหนึ่งมันมีอีก
ใช่เหรอ
แต่มันยังไม่วิ่งมา
ว่ามันโดนยิงตายแล้ววะไปไหนอะ
นี่ไงเสียชีวิตเรียบร้อย
อ้าว
ขอของหน่อย
เหลือสามคน
เหลือกี่ตัวเนี่ยเหลือสาม
เอ้ย ไม่มีคิวเขาตอนเนี้ยเหลือสามอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
แบ่งด้วยกำลังวิ่งไปร้าน อย่าเพิ่งออก
เจอเจอเจอ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปล่อยโอกาสให้กูได้ร้านเลย
Killing spree.
อยู่ตรงก้อนหินอะ
Team Wipeout.
แม่ง ขอโอกาสร้านบ้างเถอะ
เหลือตัวเดียวแล้ว เป็นตัวท้ายเลย
ไม่เปิดโอกาสให้ได้ร้านเลยนั่นไงมันขอตัวสุดท้ายขอ
ให้พี่แบ่งไหมคะ
เอาเลยเอาเลย หาคนให้เจอก่อน
ให้พี่แบ่งไหมคะ
ขอขอ
ไม่ให้
ไปเร็วไปเร็ว
ไม่ให้
ขอ
เร็ว
เนี่ย
ไม่ได้ครับ
ไปแล้ว
ไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับ
ไม่เล่นด้วยแล้ว
ไม่ให้ครับ
โลกจัด
กูน้อยไม่เล่นด้วยแล้ว